ทางหลวง นครราชสีมาที่สองนะครับกรมทางหลวงนะครับส่งช่างมาดูแลพี่น้องประชาชนที่รถเสียนะครับ นี่ครับ เป็นการบริการของกรมทางหลวง